ขยะจำนวนมากที่สะสมอยู่ในตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีขณะนี้ก็ยังมีอาสาสมัครจากมูลนิธิกระจกเงานะคะมาร่วมกันจัดเก็บด้วยเพื่อนำไปไว้ด้านหลังของเทศบาลเมืองคูคตค่ะทำให้ภาคเอกชนที่จัดจ้างมาก็ไปช่วยกำจัดต่อด้วยนะคะ ทางเลขานุการนายกเทศมนตรียอมรับว่าการจัดเก็บนั้นล่าช้าแต่ได้พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วนะคะติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณสุบงกตสุขแก้วค่ะ เชิญค่ะคุณสุบงกตคะ
ค่ะคุณพรทิพย์คะสำหรับปริมาณขยะนะคะที่ล้นมาจากตัวของหมู่บ้านต่างๆในตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะยังมากองรวมกันไว้ณจุดนี้นะคะซึ่งก็เป็นบริเวณด้านหลังของเทศบาลเมืองคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนั่นเองกองที่ขยะที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้นะคะเป็นกองขยะขนาดใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วพื้นที่แห่งนี้ค่ะจากเบื้องต้นนะคะได้เตรียมไว้สำหรับการเป็นพื้นที่ในการสร้างเป็นศูนย์เด็กเล็กนะคะแต่ว่าในปีนี้ค่ะแทนที่จะสร้างเป็นศูนย์เด็กเล็กเราก็ต้องกลายนะคะมาเป็นการสร้างมาเป็นกองขยะที่เอามาทับถมกันไว้เนื่องจากว่าขยะตามชุมชนนั้นมีมากและก็ไม่สามารถที่จะขนออกไปที่จังหวัดอยุธยาเพื่อทำการทำลายได้นะคะเลยนำมารวมกองวันไว้ตรงนี้จากที่เราได้พูดคุยนะคะกับเจ้าหน้าที่รวมถึงอาสาสมัครต่างๆเองก็พบว่าปริมาณขยะที่สะสมกันอยู่จำนวนมากนะคะก็ทำให้ปริมาณขยะนั้นไม่สามารถที่จะทำลายได้เร็วขณะเดียวกันค่ะเลขานุการนายกเทศมนตรีของตำบลคูคตเองนะคะก็ยอมรับค่ะว่าขยะนั้นปริมาณ
ค่ะ
เราจะตั้งอาคารนั้นเดี๋ยว
มากอาจจะทำให้การจัดเก็บนั้นล่าช้าแต่พยายามเร่งจัดเก็บให้เร็วที่สุดแล้วซึ่งก็ขอให้ชาวบ้านนั้นให้ความเห็นใจด้วยและก็อยากจะบอกว่านะคะเร่งทำอย่างดีที่สุดแล้วแต่ว่าขณะนี้ค่ะก็จะทำอย่างต่อเนื่องเช่นกัน
การจัดเก็บขยะ กองอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้ แล้วเราก็จ้างเอกชนขนไปไว้ที่อื่น แต่นี้ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ ถ้าเราจะขนไปทิ้งที่บางไทรอยุธยาวันหนึ่งได้แค่เที่ยวเดียว แล้วขยะขนาดนี้ สองเดือนก็ขนไม่หมด แต่ชุมชนไหนที่เราเก็บขยะมาหมดแล้วเราก็จะมีกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเราจะไปพ่นยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมงวันเราจะไปพ่นยาฆ่าเชื้อเราพ่นให้ทุกซอย แต่ว่าประชาชนตรงนี้ต้องต้องขอประทานอภัย
ค่ะปริมาณขยะนะคะจากเดิมที่ในวันปกติจะมีปริมาณวันละประมาณหกสิบตันแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมค่ะปริมาณขยะนั้นเพิ่มเป็นยี่สิบเท่าตัวเนื่องจากว่ามีทั้งที่นอนหมอนมุ้งรวมถึงเตียงต่างๆก็เกิดความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมแต่ในวันนี้ค่ะได้มีอาสาสมัครกลุ่มหนึ่งค่ะซึ่งเป็นอาสาสมัครจากมูลนิธิกระจกเงาร่วมกับนักเรียนนักศึกษานะคะมาช่วยในการทำความสะอาดของ ของในซอยลำลูกกาสามสิบเก้านะคะหรือว่าในซอยเย็นฉ่ำนั่นเองนะคะซึ่งก็บรรยากาศของการทำความสะอาดนั้นก็เป็นไปอย่างคึกคักเพราะว่าทั้งชาวบ้านรวมถึงอาสาสมัครนั้นก็ร่วมมือกันในการทำความสะอาดค่ะ
ก็ตอนนี้เราจะเข้ามาเรื่องของการกำจัดขยะ แล้วก็ต้นเหตุของการกำจัดขยะเนี่ยก็คือปลายเหตุมันก็อยู่ที่แมลงวันนะคะตัวนำเชื้อโรคหนูแล้วก็ยุง ค่ะ เรามากำจัดตรงนี้ก็เพื่อจะตัดตัดวงจรของของพวกแมลงวันไปด้วยค่ะ จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่ามีฝ่ายเอกชนนะคะให้ความร่วมมือทางด้านเครื่องจักร ก็จะเป็นรถขนขยะรถตักขยะ อะไรพวกนี้ค่ะมันก็จะจะทำให้การทำงานสะดวกขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็จะสามารถกำจัดได้ในเร็วเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เราอยากทำอย่างนั้นมากกว่าค่ะแต่ตอนนี้เรามีงบประมาณเราก็เล็กนิดเดียวค่ะเราก็ทำได้แค่นี้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรามีอา ค่ะปริมาณขยะนะคะที่ตามซอยต่างๆรวมถึงชุมชนต่างๆที่สะสมอยู่นี่นะคะก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ของจังหวัดปทุมธานีเช่นกันนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่เพียงแค่ตำบลคูคตเท่านั้นที่มีปริมาณขยะที่สะสมอยู่เป็นจำนวนมากแต่พื้นที่อื่นๆก็มีขยะสะสมเช่นกันนะคะและสำหรับค่ะมูลนิธิกระจกเงาซึ่งมาร่วมในการกำจัดขยะในครั้งนี้นะคะพวกเขาได้ไปดูแลในพื้นที่หรือจัดเก็บในพื้นที่ฟ้าครามหมู่บ้านนะคะฟ้าครามนครวังทองธานีแอร์วิลล่าเย็นฉ่ำและก็สราซินีรวมถึงค่ะจะใช้เวลาในพื้นที่ ในหมู่บ้านเย็นฉ่ำนะคะอีกประมาณสามวันก่อนที่จะเดินทางค่ะไปร่วมในการทำความสะอาดหรือจัดเก็บขยะที่แฟลตปลาทองย่านรังสิตต่อไปนะคะและนี่คือบรรยากาศสดๆค่ะสำหรับการทำความสะอาดหรือว่าการจัดเก็บขยะซึ่งก็กลายมาเป็นกองขยะขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังดิฉันหรืออยู่ด้านข้างของดิฉันตรงนี้นะคะและสำหรับคนใดนะคะหรือชาวบ้านคนใดที่กำลังเก็บขยะอยู่ตอนนี้หรือว่าขยะที่เกิดจากน้ำท่วมค่ะก็ขอให้แยกประเภทขยะซึ่งก็จะช่วยให้การจัดเก็บนั้นทำได้ง่ายขึ้นค่ะคุณพรทิพย์คะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสุมกตนะคะรายงานจากจังหวัดปทุมธานีนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากน้ำท่วมนะคะ